นี่โนราแต่แรกเลยไหม ดิกตีน ถึงหน้านี่บัดไอ้บนนวลๆ แต่เพื่อไม่พูดเธอใจยินนะรักแก้ว หมดแล้วไหม น้ำเปล่ามีเลยมั้งเนี่ย พอโจกเอ้ย ลูกของลูกเก๋ไม่ได้น้ำเปล่านี่พอ วันนี้เจียดเหล่าตะเกพอเรา เจอ 159 519 แต่เจอลอตเตอรี่ เดี๋ยวจึงได้แต่งเก้แล้ว เดี๋ยวอันเลยติดป้ายหญิงรักกันเลยตั้งเก้ ก็ปลูกพร้าวที่เขาพาหญิงยักษ์ไปตั้งโคนพร้าวตามเลยเปล่า ว่ามือเอ้ย ไอ้ ถึงแงก็ยังดีไหมแม่ น้อยก้อยว่าเรื่องนี้ตบมือทีหลาวทีครับ วันหน้าเจอนะ 19 บ้างก็แล้ว ตะกี้ได้ลง จ่าเลยลง ว่ามือเอ้ย ว่ามือเอ้ย ว่ามือกาต้องลาก็ได้จน 10 นิ้ว
10 นิ้ว
ว่ามือเอ้ย มือกาต้องลาก็ได้จน 10 นิ้ว
เอ้ยนะ มือกาต้องมือก็ได้ 10 นิ้ว
แล้วยกสตางค์หว่างคิ้วเรา แล้วว่ายกสตางค์หว่างคิ้ว ลูกไหว้คุณพระพุทธพระธรรม
เอ้ย หว่างคิ้วไหว้คุณพระพุทธและพระธรรม
ตัวลูกจะไหว้พระสงฆ์
ไหว้ละลูกเอ้ย ไหว้พระสงฆ์
และตาจะไหว้พระสงฆ์ มาบำรุงไม่ให้ลูกตกต่ำ
เอ้ย ไหว้พระสงฆ์บำรุงอย่าให้ลูกตกต่ำ
ลูกไหว้คุณพระพุทธ อ๋อนี่ละคุณพระธรรม อ๋อนี่ละคุณพระธรรม มาประจำในร่างกายา
เอ้ย คุณพระธรรมประจำในร่างพระกายา
ก็เชิญถ้วนหน้ามาอยู่ซ้ายเรา
อยู่แล้วลูกเอ้ย มาอยู่ซ้าย
ตอนนี้ถ้วนหน้าอยู่ซ้าย กับตัวโมยักษ์ใหญ่ก็มาอยู่ขวา
เอ้ย มาอยู่ซ้าย ตัวโมยักษ์ใหญ่มาอยู่ขวา
แล้วก็เชิญตัวพุทธ พ่อเสรีเอ้ยอยู่หน้า แต่ตัวโตตัวตามา อยู่หลัง
ว่าเอย พุทธอยู่หน้า ตัว ท ตัวตามาอยู่หลัง
ตัวยอตัวยะมาอยู่หมอง มากล่อมให้ลูกนอนลูกได้นั่ง
ว่าเอยนะอยู่หมอง มากล่อมให้ลูกนอนลูกได้นั่ง
แล้วก็เชิญตัวพุทธ อ๋อ นี่แหละมาอยู่หน้า ตัวตาอยู่หลัง ให้ระวังข้างซ้ายข้างขวา
ว่าเอย ตาอยู่หลัง มาระวังข้างซ้ายและข้างขวา
อ๋อ ไม่ว่าทำว่าสิ่งไรจะขอให้มีชัยชนะ
ว่าลูกเอ้ย ทำสิ่งไรก็ให้มีชัยได้ชนะ
แล้วก็ให้ลุงให้ป้าให้ศรัทธาโชคดีมีชัย
ว่าเอ้ยนะลุงป้าก็ให้โชคดีและมีชัย
ถ้าคิดแก้วให้แก้วกอง ถ้าคิดทองให้นองไหล
ว่าเอ้ยนะแก้วกองแต่เนื้อทองนะนองไหล
คิดไรให้ได้ดังใจ ให้สมใจปรารถนา
ว่าเอ้ย ได้สมใจและดังใจปรารถนา
แล้วโอ้ โอ้ แล้วโอ้ โอ้ และตามานั่งยอไว้ และตามานั่งยอไว้ ไม่ใช่ลูกชายยอหนอ มาเสด็จพระพักตร์ ท่านผู้มีศักดิ์ยศถา บรรดาที่มาเห็นนะน้อง
ตามันได้ ท่านมีศักดิ์ยศถา เอยที่มาเห็น
แล้วนี่แหละที่มาเห็น
ที่ได้เห็น
นี่แหละที่มาเห็น
ที่มาเห็น
ท่านผู้มีศักดิ์ยศถา กับบรรดาที่มาเห็นนะน้อง
มีศักดิ์ยศถาที่มาเห็น บรรดาผู้มีศักดิ์ยศถา ที่มาเห็น
แล้วถ้าเสียงผมไม่เกลี้ยงหรอก
แล้วก็ไม่เกลี้ยง
เสียงผมไม่เกลี้ยง เสียงผมไม่เพราะ แต่ลูกคอไม่กระเด็น เกิดมาเป็นมโนราห์ นี่แหละเกิดมาเป็นมโนราห์
มโนราห์
เวทนาได้
นาเวนาได้ เกิดมาเป็นโนราห์ เวทนาได้
อายุ 23 ยังไม่มาก
อันนี้ก็ยังไม่มาก
แก่แล้ว 24 ไม่มาก
ไม่มาก
ผมยังไม่ขาดคา
ขาดคา
เราก็แค่ยอมรับไป ตั้งหญิงชายสนุก ไปทุกวัน
หญิงชายจะดูไปทุกวัน หญิงชายท่านได้ดู หาเมื่อไปทุกวัน
ก็ว่าเกิดก็จริง ตายจริง
จริงๆ แล้วก็ตายมันจริง
นี่แหละว่าเกิดจริงตายจริง โลกนี้จริงเสียกัน ถ้าเหลือแต่นั้นผมไม่เห็น เป็นความจริงนะน้อง
เหลือแต่นั้นไม่เป็นความจริง เหลือแต่นั้นมันไม่เป็นความจริง
ศาสนาโลกีย์เป็นงาน
แล้วศาสนา
ก็ไม่เคยตัดเสียดาย ก็ว่าผู้ชายหญิง ก็ตัดหน้าเสียดาย
เอาทั้งชายหญิง
ได้รักกันฟันเฟือ
แล้วคอยคนเพื่อ
รักกันฟันเฟือ
คนเพื่อ
สุดเหลือพระวิ่ง เอาความจริงออกมากล่าว
จะตามเลยกล่าวได้ ออกพระวิ่งและทั้งนัก จะกล่าวได้
แล้วโอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องกลัวถ้าไม่ขำ <laughs> น้องกูได้จับแล้ว ไม่ขำ เกมแลจอกก่อน ถ่ายรูปก่อนทำไม เดี๋ยวก่อนนะ ทัดเสือไว้สักอันดิ ติดไว้เต้าๆ ถ่ายรูปกันเลย ถ่ายรูปกัน
ไม่เราไปถ่ายตัวเดียวเก็บภาพ
อ๋อ
เพราะวันนี้ต้องถ่ายภาพเลยวันเกิดนะ ถึงวันเกิดกันนะ
คล้าย
คล้ายวันเกิด
ลูกกุ้งมาด้วยมา
ที่เราต้องถ่ายรูปสักรูปตัวเดียว พอรูปร้อยเราถ่ายหมดตัวเดียวพอเรา พอถ้าคนเป็นลมแล้วไม่รู้
ไม่รู้สิ
เอ้ย มาคนเรา 70 เหลือแล้วแกรำมันก็เจดิ ปะนี้แหละ แกรำดีแล้วแกรำเนี่ย
ยังรอดลูกเอ้ย
อัน 72 เหรอ
ไอ้เจ ก็ไอ้เจนี่ดัง พูดไปตรงนี้
ได้แล้ว ปิดนะ ได้แล้ว พูดเลย ก็เจแล้ว
ใจใจกัน
มาแต่พอตะคน ลากันโต๊ะเราตัวเดียว
ใจใจกัน
จะจ่ายค่าน้ำ ค่าน้ำเลยนะ
นี่เอาเลย
เอา
ออก ออก ไอ้ลูกเกมว่านะ ก็เรื่องผมไม่ได้ว่าที่
ไอ้ตอนได้เจิดหน้าบ้านอยู่โลดตะกี้ พอโทษเจิดเอ้ยนะ อะ แวววิ่งเลย
พอนี่แสดงว่าแกก็ทุนแล้วเกม แกก็ทุนแล้วกับแวว
มันเปลือละบอก
แววก็ทุนแล้วเลย น้องเอ้ย ไอ้ได้นอหนูดำดำ ไอ้ได้เอาดำดำ เรียกว่าค่าน้ำ ไอ้ค่าน้ำลายปลา อันนี้หักเงี่ยงเขาโยนมา
หักเงี่ยงโยนมา
เร็วเข้าว่า เร็วเข้าว่าเมืองคน
หักเงี่ยงโยนมา เร็วเข้าว่า เร็วเข้าว่าเมืองคน
อันนี้ชายชายและคนนี้มองเห็น
ชายชายมองเห็น
ชายชายและคนนี้มองเห็น มันเอามาเรียน เอามาเรียนเล่นคน
ชายชายและเจ้ามองเห็น จึงเอามาเรียน เอามาเรียนเล่นคน
จับได้หอกคนละหน
จับหอกคนละหน
อันนี้นะจับหอกคนละหน มาโยนแต่ซ้าย โยนแต่ซ้ายรับขวา
จับหอกนั่นละคนละหน มาโยนซ้าย มาโยนซ้ายรับขวา
พระพุทธเจ้าและท่านท้าวและเห็น
พระพุทธเจ้าท่านท้าวมองเห็น
ท้าวจึงร้อง ท้าวจึงร้องตามมา
เจ้าท่านท้าวมองเห็น จึงมันจึงร้อง มันจึงร้องตามมา
เอ้ย ใช่ เอ้ย ท่าน ท่านได้ยินเราไหม ท่านได้ยินเราไหม ท่านได้ยินเราไหม
ก็เหยียดกันคือ โอ้ เรียกเป็นเพื่อนเลย
แค่ข้าพเจ้าเนี่ยเห็นท่านเนี่ย
ปลดนี่
เล่นหอกโยนดาบ
เลย พอเล่นโนราคุณเลวัน แต่ว่า 80 ก็เป็นเกลอกันไปเลย
เอ้ย ไอ้เกลอ
อ๋อ
เดี๋ยว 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 นคร
เดี๋ยว เดี๋ยว
เกม
เดี๋ยวนะ นคร
ตอนนี้พอโคนกล้าวกันแล้วกับดูกัน ไม่แค่ตีเลือดนู้น
นคร นคร
ไม่ ลูกสาว ลูกสาว
เกม นี่ เกม นี่เราแก่ร้อยเลยกันแล้ว
นี่ลูกสาวได้ อายุเท่าไหร่
23 ค่ะ
นคร
ไม่ได้แก่ 10 ตัวลูก
นคร
มันยังเหลือ
พอแล้ว พอแล้ว
พอ 37 ลูก
อนุแกกว้างตลาดการหมดแล้ว อนุแกกว้างไปแล้ว
นคร
พอก็นคร รากันนุ่ม
นครนี่ ปาดนี่ที่เป็นนคร ถ้าใครกลัวยังไม่รู้ เต่าหยอกบอกงู
นี่
อาจารย์
นี่พ่ออีบอกให้เร็วสักนิดนะ บอกกับคุณผู้หญิงด้วย
ว่า
พ่อที่ลูกว่าแกเจน พอติดใจนะ คนที่ชายร่างต่ำๆ มันนะ
มันพรือล่ะ
เกิดมาเมียไม่เกลียด เวลาซักผ้าซักไม่นาน
พรือล่ะ
ผ้ามันสั้นเลย
เกม
มาเวลารีดผ้ากับเมื่อนั่นเอง
มันพรือล่ะ
มันใช้เวลานิดเดียวอะลูก
อ๋อ
ลูกเกม
แต่ว่าถ้าคนร่างยาวๆ อะ เมียมันซักผ้าไปพลางมัน
นี่ แสดงว่านครว่านะ ทด ทดแล้ว
ลูกเกม
ว่าผัวเกมแล้ว
โอ้ ได้ผัว ผัวยกมือที
ว่าผัวเกม ผัวเกมไม่ใช่สั้นเลย ยาว
น้องเอ็นมองเห็นพี่เจิม ปฏิกับพี่เจิม
มาให้จะได้เจอจ้างเลยแต่เจิมมัน
อ๋อ
แล้ว
จะฟันหรือละ
วันนั้นแล้วแต่ว่าก้องโปเลยหายแล้วแกเมื่อวัน
ฮะ
ก้องแกขึ้นได้แล้ววะ อะไรแล้วลุงยาวของแกละแกโมตึงกัน อะไรแล้ววะ แล้วแกโมวันไรเลยแล้วแกขึ้นนั่นถ้าขึ้นกับนี่มันแล้วเลย
ว่า
โมแล้ว
ได้เวลาโอ้โมง
เฮ้ย เจ้าได้ยินหรือไม่
ไอ้เพื่อนไอ้เราโดนนกกันเถอะนะ ร้อยมาคือเราคน
เฮ้ยข้าพเจ้าเนี่ย
โชว์
เอ็นผ่านเนี่ยแล้วนอกโยนออกโยนดาบ บุบบับบุบบับ คล่องแคล่วว่องไว ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยว เมมาเลยแล้วกันเมนูราติ้งต้องนี่เลยแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ใช่ว่าเจ้าเรียนมาจากไหน
ใครที่จุกใครนี่
พวกท่านไม่ต้องรู้แล้วเราเป็นใคร ข้าพเจ้ามองอยู่ตั้งนานแล้วท่านน่ะ โยนออกต้นออกได้คล่องแคล่วว่องไวข้าพเจ้าอยากรู้ว่าท่านเนี่ย เรียนวิชามาจากไหนหรือ
อ๋อไอ้คือ นี่ก็ตามมาเราโรมาแต่ไหนเราโยนออกนี่
เรามันโดนจากกาน้ำเลย
แต่ว่าเราบอกเปลือ
รู้มาเองแม่คือมัน
ถ้าเราบอกกาน้ำมา
นี่สู้จะกินตามเนี่ยมันปี้ตัวเดียว
ต่อยโอ่งเลยเรา น่าคือนะ
ได้เป็นเจ๊
รายงานโทษแลพี่น้อง พยายามถ้าแล้วราก็แล้วต้องโทษอายุเอ้ยนะครับ
พยายามพยายาม
แล้วว่าแสดงว่าคูดบอย
เอ้นะ โลแล้วทีหลังไอ้ปลาแดงได้เหนือโขแล้ว โอ้ลังตาลงลังแหละไอ้ปลาแดงปอกโคตรตี โลดาแดงอ่ะ
อ๋อ น้องหนูแดง
อะไรกับจนตีเดี๋ยว
ผมนับไม่ทัน
เลย
ไม่บอกก็ไม่กล้ารับกับผมหนุ่มหล่อ
ไอ้ยา
หนุ่มรูปหล่อนี่ถิ่น
ท่านว่ายังไงนะท่านรู้มาเองใช่ไหม
ข้าพเจ้ารู้มาเอง
ครับเรานี่ไม่เชื่อนะ
ข้าพเจ้าไม่มีครูครับจะเล่นกับประเดี๋ยว
ทุกสิ่งในโลกบนนี้มันมีสัจธรรมของความเป็นจริง ไม่มีใครที่สถิตสามารถดูได้เองหรอก เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้โดยครูผู้สอน หรือครูปักหลักจำหรือครูแนะนำก็แล้วแต่นั่นแหละเป็นครูของเราทั้งหมด แต่ข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าท่านได้รู้มาเอง
ข้าพเจ้ารู้มาเองการันตี
เอาไหมล่ะ
ครับ
ข้าพเจ้าจะทดสอบ เราจะทดสอบพวกท่าน
ได้
ไอ้ท่านเนี่ย โยนออกดาบอีกรอบหนึ่ง
ได้
แต่ถ้าพระเจ้าก็ทราบแจ้งว่าถ้าพวกท่านเนี่ยลืมครูบาอาจารย์ หรือครูแนะนำครูปักหลักจำมาให้ท่านเนี่ยเป็นไปเอาไหม
เจ้าไม่มีครูครับ
ก็แล้วแต่
การได้เรียนมาเองฝึกเองครับอาจารย์
อ๋อ เช้านี่มันขึ้นมาเองหรือ
เพราะข้าพเจ้าชีวิตเกิดมาไม่มีอาจารย์สอนให้เลยครับ ไม่มีอาจารย์
เอาท่านั้น เอา ให้ท่านเนี่ย ลองโยนออก
ได้
ให้เราดูอีกเที่ยว
ได้เลย เราโยนคนเลย เราโยนทีคน
ไอ้เครื่องเรารุ่น
ไอ้ก็โยน ไอ้ก็โยน โยน โยน โยนคน
โยนไหลเออ
แล้วโยนไปแล้ว
ตายไปทีคนตา
เราให้เคยตายก่อน
ตายทีคน ตายทีคน
รักไม่จริง
อย่าตายปลอมกัน ปลอแกเกิดก่อน
นับไปเลย มาตาย มาตายดู ไก่ปานดู จังไอ้เกมจัด
ตายก่อน ตายก่อน
ตายก่อนกับมึงตามกันไป
นอนใจบายแล้วพี่ ม้วนก็ยังเรียบร้อยแล้ว สาดก็ยังแรงกัน ม้วนก็ยังสาดยังแรงนู่นไปนะ
โอ้ย โยนเอง รับเองเลย ข้าพเจ้าคิดแล้วว่าพวกใจชายพวกเนี้ย จะลบบุญคุณครู
เดี๋ยวแกโดดมานี่ เอ้ยท่านจุ๊บ
ไม่ว่าเป็นครูปักหลักจำครูแหนครูนำ
ร้องตาย
เกม เออ
มาแน่นอนมาป้ามาแจงไว้มา
ปันพี ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าใจชายสองคนนี้ จะต้องลบหลู่ครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีจิตที่จะช่วย ข้าพเจ้าจะให้โอกาสคนละทีนึง
ให้โอกาส
จะชุบชีวิตเขาขึ้นมา เพื่อเขาได้ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์
ใช่
ที่เขาทำความผิด แต่ว่า ไม่รู้มีน้ำหนาวไหมนะ
น้ำเน่าไม่มีมีแต่กริดโป๊ ปอ เตือนอย่าเอาหูดอกเตือนใจแบบนั้นถึงปลาย nora เกม นะแม่นะ
ข้าพเจ้าจะชุบชีวิต
จุบชีวิต
เพื่อให้เขาฟื้นคืนชีพเพื่อได้เป็นคนดีเพื่อจะได้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ว่าสิ่งที่เขาทำผิดไป
แรงกุบตา
เอาแล้วไหนนี่เกม เกม เกมเอาแล้วไหนนี่
เกม เดินตายตายตายจริงตายตายจริง
ไอ้เกอร์ ไอ้ไรเกอร์ไอ้เกอร์ ไอ้ไรไอ้เกอร์นี่มันผู้แรกเกอร์เหลือแม่เกอร์ไอ้เกอร์นอนไอ้เกอร์นอนนอนไอ้เกอร์นอน
ข้าพเจ้าชุบชีวิตไอ้ทานแล้วนะ เพื่อไอ้ทานได้ระลึก ครับถึงครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นเจ้าต่อไปนี้เจ้าอย่าได้ลืมคุณบุญคุณครูไม่ว่าเป็นครูปักครูแหนครูนำครูปักหลักจำหรือคุณครูที่สอนมา ล้วนแต่เป็นครูทั้งนั้น
ถึงแก่แล้วก็อย่าลืมไม่ลืมแล้ว
ครับไม่ลืมเราลืมจะไม่ได้นะ
เต้นรู้จักแหละมาปอโจ๊กปอโจ๊กก็ตื่นว่าร้อยร้อยไหม
โว้ยโว้ย
เอา หรอยนัด เอาไปต่อ แต่ว่าหรอย หรอยนัดเนาะ
หรอย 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 หรอยนะ
กำแต่กี่มือ
วันนี้เอ้ย โยดังกันไล่ลงหลานเลย
ดีครับ
อนุเอโยนเอง เอรับเอง
โยนเอง เอรับเอง
ก็มาแทงแทงให้ใจใจตาย
โยนเอง มารับเอง มาแทงแทงให้ใจใจตาย
ตาไปบุญกว่าละคุณครู
ได้ควายบุญแล้วก็คุณครู
ลบหลู่และลบเสียไม่ได้
ควายบุญน้องเอ้ยคุณครูมาลบหลู่ลบเสียไม่ได้
ก็มาแทงแทงให้ใจใจตาย
มาแทง
ขอให้ใจใจมันลบบุญคุณครู
แทงแทงเอาใจใจใจมาลบบุญคุณครู
ตอนนี้รำลึกและคอยคิดขึ้นมา
รำลึกและจะคิดมา
อุปมา อุปมาตัวกู
รำลึกนั้นคิดขึ้นมา นางอุปมา อุปมาตัวกู
พอแลตาลบบุญพระคุณครู
ลบบุญเลยคุณครู
ไม่เป็นยอดและเป็นยอดเป็นแสง
ลบบุญและตาคุณครู ไม่เป็นยอด ไม่เป็นยอดเป็นแสง
เปรียบกินมาก็เอ้ยกับครู ถ้าไม่ใช่ปูนนั้นเราปากไม่แดง
กินมาไม่ปู
ไม่ได้ปูนและได้ปูนไม่แดง
ไม่เป็นยอดเป็นแสง
ว่าเป็นยอด อย่าตะพอ อย่าตะพอดูบ่
เอ้ย คงนะมึงนะ
ขวา
แล้วมันเละ
เดี๋ยวดิ
ก็เหี้ย
พอรำบานผัวมึงนะ